ก็บ่หลบฝนบ่หลบแดด
เอาโอเคพี่น้องเนาะก็คือแผนสุดท้ายถ่ายสุดของบ่าวสัญญาเนาะ
ใจแล้วบ่ หลบแดดนะ
ก็คือเฮา
บ่หลบฝนบ่หลบแดด
แม่น
จะว่าในได้เขาคือบ่เข้าใจ
สิได้มุ่งให้สำเร็จ อื
พอได้หลบฝนหลบแดดเนาะ
มอืมอืมอืม
สุดว่าเฮายามฝนตกเฮาก็บ่หลบแล้วนะ
เอาสบายดีบ่ละสบายดีบ่หน่อยสบายดีเด้อสบายดีสบายดี
โดยสบายดีอ่าๆ
สุดว่าฝนตกเฮาก็บ่ต้องหนีไปไสแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้เออโดย
นะ แดดมาเฮาก็อยู่นี้ละ
ขนาดนาปัดหน่วยตะโต
โอ
แม่น
หน่อยเด้อ
้โดยโดยโดย
บ่หลบฝนบ่หลบแดด
โอ้บ่
พี่น้องเอ้ยเฮาจะได้แทะ
บ่หลบฝนบ่หลบแดด
แม่น
อีกบัดนี้
เอาก็ยังงงอยู่เลย
แต่กี้ แต่กี้เฮาก็ยังว่าหลบฝนหลบแดดเนาะ
อืมแต่กี้ให้มาเฮาหนีหนีฝน
แม่นเอาเอาออกเร็ว
แม่น
หนีแดด
โดย
โอ้เข้าใจไปแนวนั้นเนาะ บ่หลบฝนบ่หลบแดด มันก็บ่เข้าใจคือกันนะพี่น้องเอ้ย
<laughs> แบบ
เนาะงงว่ะ
เวลาฝนตกเฮาก็บ่ต้องไปไสเ
ไอ้ยังนางเบิ่งในในเบิ่ง
เออเฮาก็บ่ต้องหนีบ่ต้องบุกบ่ต้องแล่นเนาะ
วลาแดดเฮา
อย่าจับอายหายได้ของอายเด้
แม่น ได้ของเองแหละ
เอาได้ของเองแหละสู้ต่อไป เนาะดีใจบ่
ดีใจ
เออดีใจหลายเนาะ
อืมอย่าจับเดี๋ยวอายให้
อืม
แม่จับให้
คัน คันสั้นตะกี้นี่โอ้ยเนาะ
โอ้ไทยคู่มือ
ให้
อุกคู่มือเนาะ
อุกว่าคืออุกคุดอ่างเนาะ
แม่ แม่
อาศัยไผเพิ่งไผก็บ่ได้เนาะ
โด
เฮ็ด
วันนี้ยามตอนแรกเฮาก็คนไปบ้านเขาเจ้าน่ะนะเครื่องของเฮา
อืม
แม่นตอนเช้าเฮาก็คนลง
อืมอืมอืม
นั่นแหละ
แต่ว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านหรือว่าทุกคน
โด
เอฟ ซี เพิ่นก็ย่องจะมาได้ ย่องทั้งครอบครัวเจ้าเป็นคนดีดุโอ้เฮ็ด
อันนี้ขีดยังบ่ยาวขีดบนตัดบ่
จังซี่ตลอดเด้อ
เฮาบ่ดุ
โอ
แม่น้
ก็
คิดบอลตัดบ่หน่อย
เพิ่นซื้อมาให้แล้วเนาะเพิ่นให้แล้ว
เออ ดู
แม่น
รักษาเอาเด้อ
โด
จำได้บ่เคยข้อยเคยบอก
แต่
เฮาจะได้ตัดบ่หน่อยเอ้ยเอาสบายดีบ่พรสบายดีอ๋อสบายดี
เจ้าจังได สวัสดี
เพิ่นให้แล้วเนาะก็เฮาบ่รักษาเฮาก็บ่ได้แล้วอันว่า
เด้ อ เฮาจะได้ตัดอีก เพราะว่าคัน
โดย
เป็นของ
บ่ตัดมันก็บ่ได้เด้พี่น้อง
ของเองเฮาก็บ่ได้กันแหละ
อืม
ใช้เล็กตัดได้ไอ้
เล็กตัดเล็กตัดอยู่ใช่เล็กตัด
เด็กตัด
ตัดแล้วปะเด้
เบิ่ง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 
อยู่ไสล่ะเดี๋ยวถือเห็น
เลื่อยเลื่อยเลื่อย
หาเหล็กตัด
เลยหน่อยแมนโอ้ดีเด้นี่อยู่
อืม
ทางหัว
นี่นี่ก็บ่บอกเลยนี่เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยอยู่ที่นี่เองนี่
ตัดแล้วปะบ่แม่นตัด
นั่นแหละว่าสิ
แม่
แล้วปะ
ดีใจบ่ก็ดีใจได้ของส่วนตัวเอง
เล็กตัดเนาะเฮาจะได้ตัดพี่น้องเอ้ย
ก็ว่าถามเงินว่าของเจ้าของบ่แม่น
อืม
ของ ทางผู้ใหญ่ใจดีและทาง
อืม
เอฟ
พี่พี่ไปทางพี่บ่ยา
ซีทุกคนเนาะ
ลง มาตัดทางพี่บ่ยา
ได้ได้ได้
เสีย
โอ้ระวังเด้อ
นอนวันไว้เอ้า
นี่พี่น้องเอ้ยเราต้องได้ตัดแบบนี้เนาะ
ดังขนาดนั้นเลยดังขนาดนี้ แต่เพื่อน เพื่อนเพื่อน
โอเคพี่น้อง
แล้วอะไรจะแผ่นเดียวเนาะ
เนาะ
สบายเลย อากาศเย็นสบายเลย
ยามแรกก็คือจะได้พอ พอพอ ลงมาแล้ว
ก็อาจจะมานอนเย็นอยู่นอกไปแล้วเนาะ
ทางนี้นี่
ยังสุดท้ายบ่พร
ว่าเบิ่งที่ใช้ป่วยป่วย
อืม
ลงมาอยู่บอก
เออ ติดปาดแล้วแหละ เดี๋ยวไปว่าแก้วเออ เออเอา
นี่พี่น้องเนาะ
เป็นอะไรบาทนี่ พอดีบ่
สื่อจิตเลยเนาะแต่เฮากะสิเฮ็ดแบบละเอียดละอ่องพี่น้องเนาะก็คือเฮาสิ ตอกไม้
อืม
ตอกไม้อีกเทื่อนึง
ตอกมาอีกทีนึง
เนาะ มันก็ปูแปดมาอ้าย
เอ้า บอกแก้วเอ้ยสิแล้วแล้วเอาซอยเพิ่นซอยเพิ่นให้มันแล้วซะ
ฮะ
อืม
อันนี้จะเห็ดปัดลมคันเฮาบ่ใส่ปัดลมมันจะบ่งามแหละมันจะจีกพี่น้องเอ้ย
อืมเฮ็ดพัดลมลงไปอีก
แม่นจะใส่ปัดลม
แต่พัดลมแล้วเอ่อ ลมก็พัดแต่มันสิบ่จีก
อืม
จีกไป
สลับแมทเดี๋ยวเดียว สลับแมททางจะใช่
ปั๊บเอามาดู
พวกพวกแมทอยู่พุ่นหอยอยู่พุ่น
เอาด้วยนะ
เอาครับ
แมนทำไมตัวสัตว์เมื่อวานตัวสัตว์ไม่ใช่หรอ
ว่านี่พี่น้องเอ้ยกะว่าเนาะซื้ออยู่บ่บ่หน่อย
ซื้อซื้อ
ซื้อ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 เลยเง่งอยู่
เล็งดู ซื้อเลย ปั๊บน่าจะซื้ออยู่
อ่าได้แล้วได้แล้ว
ใช้ตัวที่เขาตัดมาว่านนี่ครับปั้นปั้นไหนเห็นเด้
อันเด้อยู่ในหัน
ใช่
อยู่ในใช้
นั่นอยู่ข้างหันเก็บไว้นี่
โอ้เก็บไว้เนาะ แมนบัตรนั่นได้ค่ะ ตะปูแปด
ปูแปด
นั่นนั่นนะ
เอาดู
โอ้กระติกน้ำคอยลงเนาะโอ้บ่มีน้ำซ้ำแห้งเชยเว้ย
ก็สิเบิ่งทางอันสร้างเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ทางบ่สัญญาเพิ่นทางบ่ลาก็เป็นมือกล้องให้เพิ่นนำแหน่พี่น้องนี่ เนาะนี่
เพิ่นเพิ่นบ่มีสี่มือเนาะเขามีสี่มืออยู่ใครแน่
อืม
สร้างเอา
สร้างมัน
อันนี้มีสามมือ
มีสองมือเนาะ
สร้างมันมีสองมือ
มีสองมือเลยเอาไหม
ก็ได้นำบ่าวสัญญาแหละพี่น้องเอ้ยทางบ่าวแก้วเพิ่นก็เนาะ ก็ถือว่า อัน สู้ๆเลยทีมอันน่ะทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ย
พูดมา อ่านเขาตีมา
เต็มที่
ตีด้วย
เอาตี
<laughs>
อยู่ใช้คอนตีอยู่ใช้
ใส่คนตีอยู่ถึงราคาบ่
หลังคาโห
อ้าวบางสัญญาปะอยู่ข้างนอกภาพบ่ว่า
เออ
ว้า
โหระวังระวังระวัง
อิหยังอะลมพัดเลย
เอามาก่อนลงก่อนเพิ่งเอาก่อน
รู้สึกว่าอากาศเย็นขึ้นมาเนาะบ่น้อยเนาะ
แม่นแม่นก็เย็น
แม่น
เฮ็ดแล้วแล้วก็อ่าเป็นได้บ่พรสบายดี
นี่ตะปูนี่
อ่าสบายดีบ่เนาะอีกครั้งหนึ่งแต่ละคนพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีเด้อ
เอานะออกไม่ลูก
เอาตอกบาดนี่
เอ้าจังได้ละบัดนี้
อ่ะ ดามบ่
ดำบ่ ยกขึ้นเด้อ
โอ้ตะปูใหญ่ต่อไปบ่ โอ้แต่
ต้องตะปูหกพอดีงามตะปูน่ะพอดีได้เฮ็ดปูตอกสังกะสีฮะ
เอามาดูตะปูตอกสังสีเลืออยู่บ่เก่าอ่ะ
เหลืออยู่ดอก
เออผุดละลายเลย
เลือแล้วมา
อืม
มันไหม้บางมันมาบนหนา ยังเข้ามาอีกโอเค นี่ไปเลย
เอา
ไปแล้ว
เฮ้ยเอามาอีกตะปูสังกะสีเฮา
หลายอยู่
เนี่ย
นี่ในถ้วยนะก็มี อย่าลงไปแกงกินเด้
แกงกินนี่โอ้ย
ต้มจังได้ก็บ่เปื่อยติ
แล้วแล้วน้องบ่น้อยเนาะ
แต่ว่าทำยังไงก็บ่เปื่อยแล้วบ่ได้
หากมันมีธาตุได้จ้ะนี่
เอาน้ำใส่กันเด้อผู้ใดตาดี
ใช่ป่ะ ไอ้แก้วอันนี้มันมีธาตุสังกะสีเขา
เล่งดูเล่งดูให้เล่งได้
โพแทสเซียม แคลเซียม
อืมจับ ซื้อบ่สำนี่
ได้แหละ
ฮะ ซื้อบ่คันขดมันสิต่ำสูงได้
เก่งก็เข้ามา
เพิ่นให้ดู ได้บ่สำนี่
อืม
ตอกก่อนนะมึงจัง สิแนมไหม เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ตอกคัดเด้ เบิ่ง คัดตอกคัดแล้วมันเจ้าเองบ่ได้ อ้าวบัดนี้เบิ่งดู ไปเล่งด้วยแก้ว เล่งแต่พุ่นดูซื้อบ่
ใส่สายตาเล็งหนูสั่งแก้ว
สายตาอันนี้ก็คนเฮ็ดบ่เป็นละ
ลับลับลับทางหนึ่งติ
รับ
ได้ทำได้ก็ได้เอาได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอ้า
แบบนี้บ่
อืม
ลับตาข้างหนึ่ง
แบบนี้ซื้อบ่เนาะ
มันจะมีเห็น
ได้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 ทำได้ก็ไปเลย
ได้หมดแล้วคอย คนที่ละแงนฟันนี่ก็คอยยังเอาหมดแล้วคอย
ชื่อชื่อนี่
เพิ่นว่าซื้อเอาแตะเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่าวสัญญาบ่ได้แนมเนาะ
ซื้อได้เง่งว่าใช่ป่ะ
ซื้อแรงๆเลยบ่
ซื้อแห้งอ่ะ
แม่น
อ่าได้แล้วได้แล้วสำนี้ก็ได้
อ้าวตะปูคือมีแต่โตขดๆบ่
ถือว่า
บอนตะปูเก่าของนั่นล่ะตอกแล้วนะเสียดายมันที่
โอเคแล้วละ
นั่นน่ะ
ต้องอันแล้วมันก็คดแหละอ้าย
เอาตัวตัวไม้ด้วยนะ แต่เรืออยู่นะ
ใส่ดอกหนึ่งก็พอแหละเนี่ย
แม่นทำบ่มีตะปู
เอาดูนะ
โอเค เหลือทีบเลย
แม่นโอเคแล้ว
เหลือทีบเหลือแดนละบัดพี่น้อง
แต่ว่าเฮายังสิเฮ็ดอันนั้นก่อนเอ้าอ้ายจับดูอ้าย
พระเจ้าเอาแก้ว ปั่นลมไปทางไหน เวลาลมมามันสิพัดป้านไว้ บ่ให้สังกะสีเลอะประมาณนี้แหละ
เอา
อะไรอ่ะสองร้อยเมตรป่ะ
ไป ไปพุ่นอีก
สองร้อยเมตร
เอานี่
บ่น้อยก็ว่าตลกในสองร้อยเมตรพี่น้อง
พูดแล้วเลยสองร้อย
พี่พี่เอาทางสังกะสีนี่ก็ได้ตำสมัยนี่
โกดังมันสำปะหลัง เนาะ
เออตับตับคางนี่ก็ได้ไอ้ไอ้ตับคางเลย
ตามข่าง
คางคางคาง คางนอกคางนอกนี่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 
สุดๆพี่
บอแม่นนี่นี่นี่
ไม่ตัวนี้นะ
ตัวนี้นะ
เออให้มันซื้อ
นี่นี่ไม่นี่
เอาซื้อไม่นะ
บอ ตั้มเลยแต่ให้มันซื้อใหม่นี่นะ
อ๋อ
พี่น้องเอ้ย เอาจากเบิ่งนอก อ๋อ
จบงานนี่
สองเมตรกับ
ทุกคนสิได้รับรางวัลนี่นะพี่น้องเอ้ย
มา
รางวัลปลอบใจพี่น้องเอ้ย
สองเมตรกับเจ็ด
เงินห้าร้อยหมูน้อยเครื่องโตเนาะ
อ่า
รางวัล
ถือว่าเอาเครื่องหัวสิ
เอาเวลา
บ่สัญญานี่น่าจะเป็นอันกาแฟจอกหนึ่ง
อันบ่หน่อย
โดย
สาธุขอบใจหลายๆ
กินบ่เบิดดอกดมเอาไปดอก
ว้ายอาดิวนี่หมดหมดปังหนึงเลยแหละ
ดมเอา
บอก
โอ้บ่ให้กินเด้อเด็กน้อยเด้อ
บอกบอกแก้วนี่น่าจะเป็นอันอัน
แต่ว่ามันบ่กิน
อันน่ะ
อืม
ว่าบ่หยอกซื่อ
กาแฟบ่ต้องกินเด็กน้อย
อันน่ะเด้อของเจ้าเด้อ
ๆบ่ให้กินดอกเด็กน้อย
โดย
รางวัลเจ้านี่รางวัลปลอบใจเล็กหน่อยน้ำก้อนนะ น้ำก้อนถุงหนึ่ง
แต่มันเย็นดีเนาะ
อย่างเย็น
น้ำก้อนก้อนหนึ่งบ่
กึ่งก้อนก็ได้
ครึ่งก้อนเนาะ
เออ
เอาแนวละครึ่ง
อืม
กาแฟกับซองครึ่งครึ่งซอง
แม่น
แต่แนวละครึ่งเนาะ คนได้สาวบ่ครึ่งหนึ่งบ่คน
ก็ นั่นแหละ อัน
ว่าวกับเบาหน่อยเบาลาเบาพอดและหัวและลืมและเท่าไรวะเขาว่า
อันมาดิ
ฮะ
โอ้ยเอาไหมเอาแต่งไหม
ซองเท่าไหรจังหวัดเมื่อกี้นี่
แต่งไหม
เอาเอา
ซองเจ็ดหรือซองเท่าไหร่
จัก จักแล้วเขาบอกว่าเขาหัวลืมแหละ
เออโอ้ยอย่า
หัวแน่นอนได้
อย่าเซมาทางพี่น้ำไหนเห็นว่าก็เลย
เอาเอาเอาบัดนี้ยาเลยบัดนี้เขาหัวกันเขาหัวหรอโอ้
เออ เห็นว่าว่าทางหัวกับทางนั้นก็เซมาใส่
เก้าสิบเจ็ด
เออ
แล้วแล้วลืมเลยสั่งเอาเนาะ
พี่น้องเอ้ยสองเมตรเก้าสิบเจ็ดเอ้าพูดอะไรบัดนี้
เอา
อืม
เอาไหม ถ้าบ่หันถ้าบ่หันตัดได้
เนาะ
เอาพี่น้อง
สองเมตรเก้าสิบเจ็ด
อันเดสร้าง
สั่งเขาก็เซมานำเอา
เอามากระเปะเลยตีนี่
เอา
เจ้าวัดเห็นยังกัน
เขาอาชิตัดเด้
เอาเอาไปตัดซะเนาะ
ผู้ที่เป๊ะแล้ว
บริตัด
เอาพริเป๊กก็ใส่เลย
เพื่อนมันหน่วย
เออ
เพื่อนหน่วยไอ้เอ้ย
เอา
เอาโอเค
เอาเอาขึ้นเบิ้ง
ขึ้นเบิ้ง
เออปีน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 แบบนี้ก็ได้
โอ้ระวังตับ
อืมเอาไปไปตอกเลยบาดนี่เป๊ะเลยพุ่นน่ะ
ปิดท้องปิดท้อง
คักแล้วซะ
ไปลองเบิ่งดู
ลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้
กระเป๊ะฮะ
เป๊ะเวอร์
เอ่อเอาเอาเอาทางออกบ่
เออ
พอมันตำตัวนี้มันสีโก่งเด้
ฮะ โอ้ยตัดก็ไปตัดเลยเลยเนาะ
เอาทางนี้ออกโอเค
ทางนี้เอามันกับบ่ได้แล้วบ่หน่อย
บ่ได้บ่
มันสิสูงกว่าเด้อ
สูงกว่าบ่
ทัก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 มันนี้มันต้องมีทักได้งานนี่เอามาผ่ามา เขาเดียวดอก
พาพาพา
สวยเลยพี่น้องเอ้ย
จบงานนี่จะเฮ็ดแจ่วหวานรสนี่หมกม่วงมีเลย
บ่บ่กิน
บอกแก้ว
เอาได้กินกาแฟเลยเด้
สิกินกาแฟแล้วป่ะ
ได้กินกาแฟเลย เบาพอนนี่อันสิให้เครื่องจอก เบาน้อยนี่สิให้กระป๋องมัน
บาลาได้ปะนี่
ทอทอ
ทอ
เออทอมันบ่
เออยันว่าหมูอยากไปกินตะนานะ
เออ
คนละนิดคนละหน่อยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เอ้า
อ้าวก็คือว่ามีทางอัน
หยอกกันพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่ใจดีที่อัน อันให้รางวัลพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เว้า บ่ได้หัวเนาะบ่ล่ะเนาะ
เออ
นั่นแหละ
ให้รางวัลทางครอบครัวอ้ายแก้วนำรางวัลครอบครัวดีเด่นนั่นน่ะ สำหรับคนขยันเนาะ
น้ำเย็น น้ำก้อน
เห็นป่ะ
ครึ่งหนึ่ง
เออ
ที่แรกว่าสิเฮ็ดให้แก้วลังนั้น
อัน สำหรับคนขยันเด้อ
โดย
เออเจ้าก็สิได้เป็นเสื้อผ้าและเด้อ
คิดว่าสิงามๆเลยบ่พอดเลย ลังนี่ฮะแต่ว่าหมู่ว่า
รางวัลน่ะ แล้วก็
อยากจ้างก็แล้วแต่จ้างว่า
ทางครอบครัวเจ้าก็สิได้เป็นนั่น
โดย
ก็ดีคือกันเฮาจังได้ขายว่ะ
ส่งคือกันเจ้าก็ทางครอบครัวเจ้าก็จะได้เป็นเงินน้ำแน่เล็กๆน้อยๆเด้อ
โดยโดย
เอาขึ้นมาไอ้แก้ว
เพิ่นจะให้มา
แก้ว
ทางวัดสัญญาก็
โดย
ได้ค่าสั่งไปเต็มๆทางวัดสัญญา
โอ้ อันนั้นนั่นเว้ย
เออ
โอ้สมาสิดีใจแท้เนี่ยนี่
เออ
ดีใจสิยิ้มแฮงอยู่นี่ละสะ
เออ
มาเฮ็ดไม่เป็นยังสะ
เออ
ได้หลายเนาะ
เออ นี่
มาเฮ็ดอีก
เอื้อยเอาให้ดู
อืม
กดตี
เอาตะปูซาซีก็ได้ต่อก็ได้
เดี๋ยว ผู้แลอันอันจบนี่แหละนี่พี่น้องเอ้ยจบมุ้งแล้วนี่เพิ่นสิได้หยังก็รอลุ้นกันไปอ่ะ
เราหลุนกันไปเนาะบ่ล่ะเนาะ
อ่า
บ่ฮู้ว่าสิได้หยังเนาะเพิ่นให้อันนั้น
อืม แม่น
ให้ยังก็เอานะนะ
อีช่างแหละเพิ่นว่า
เออ กาแฟจอกหนึ่ง
ที่มันคนลงเลยเนาะ
ฝนตกบ่ทั่วฟ้าฝนสาคนไหลใจ แม่นบ่เอ่ย
แมน
เอาด้วยไอ้แก้วชมเอาให้ดูหน่อยบาทหนึงเอา
แต่ว่าก็ชิลงกันก็ได้ตอนนี้เลย
นักเลย โจมคนใหญ่เนาะบ่ได้ได้
เอา
เอาเอาซอบบี้
อาจารย์ยกยกขึ้นไปอีกอ่ะ
เออโอเคโอเคสำนึก
อืม
นะมีรางวัลแล้วนะครับโคตรแล้วมัน
เอาปะหล่นเอาเอาเอาออกหน่อยหนึ่งเอาดิวเอาดิวเอ้ย นี่นี่เอาออกนี่แบบนี้ ไปเยิ่ม อ่ามัน เฮ้ย
เอา
ตอกแล้วบ่มึงนี่ยังเนาะ
ยัง
ยัง
เอาลงอีกไอ้แก้ว
สร้างก็ลืมแล้วบัดนี้
เอาขึ้นหน่อยนึง เออโอเค
ใส่พัดลมให้อย่างงามเลยเนาะ
แม่น
ปูกิน
เอา
สั่งสัญญาพี่น้องเอ้ย
ขึ้นได้บ่เอา เอาขึ้นอีก เอ้ยทำนี่ล่ะ
มาเนี่ยแต่ปูตัวนี้เกิดอุบัติเหตุหมวกกันน็อกรุดกิน
แม่
หลุดปุด
แม่
หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกรุดโอ้ยตาย
เกิดอุบัติเหตุก็มี
มาบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ปลดหมวกก่อน
หมวกกันน็อกก็มีการหลุดอีก
บ่ได้
ขึ้นไปบ่ฮะ
แม่นขึ้นได้บ่ล่ะ
เอา
เอ่อเดี๋ยวเอา
เต็มที่เต็มที่อันมีรางวัลปลอบใจอยู่ เอา อันบอกแก้ว ย่อขึ้นมาสังกะสี เดี๋ยวดีเด้อบาดมือ
ระวังระมัดระวังหน่อยเด้อลงเด้อ
เอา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  ย่านเด้แบบนี้
โอ้บ่ได้มาสิแม่
เอ่อ
ตักแล้วบาดนี่เนาะ
เอาคำโทษเอ้ย
แต่เตียงมาใหม่ จะหน่อยนี่
เอาลงก่อนเอา
แต่เตียงมาใหม่อีกจะหน่อยก็มาใส่อันนี้เนาะ
ลงไปบัด
แต่ว่าสิสิก่อแอลได้ ซ้อนอันสังกะสีมาขันแอลไว้เด้อ อืม เพิ่นให้ใส่ L อืม
ครับลอยเนาะเดินไฟกับมีแอล
<laughs>
ว่าใส่ปุ๊บแล้วเนาะ
เออ
ยังใส่สูงเด้อ ใส่สูง เหยียบแล้ว เลยได้สั่ง เหยียบยากบ่ ขึ้นเลยขึ้นเลย คุณเลยสั่งสีเดินมันล้มเลยมันล้มมันล้มมันล้ม
อ่ะ อย่าไป
อันนั้นนั่นน่ะย้ำมาพี่ไอ้
ฮะ
เล็กเอ้ยเยิ่ม
Thank you thank you บอกแล้วระวังเด้อผู้อยู่ทางหลังนั่นแหละอันมือกล้องนั่นแหละ สิถือสังกะสีแล้วลมพัดมาเองกันหน่อยนึง
อยู่ป่ะ
งูป่ะ เอาเดี๋ยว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 ไปทำ
มันท่าย่อๆให้หน่อยหนึ่งบ่พอ
ไม่
เอาย่อๆนี่มึงนี่นี่นี่พันต้นที่สองนี่นี่บอนี่ต้น ไปเยิ่ม ไป
<laughs> เสียวมือ
ได้แบบไหนพอดีบ่
พอดีเปเวอร์
เออให้เจ้าเฮ็ด
เอา
อะไรทางนี้
นั่นแหละ
เอาเอาเอาพอแล้วพอแล้ว
พอดีบ่
โอ้พอดีซอชีเซียที่มามีมีโตเจีย
<laughs> เอาตอบไปเลยพี่น้องไง
พอดี อะไรเนาะนี่
พอดีเลย เปเวอร์เลย
เขาเฮ็ดเป๊ะแล้วนะ
อืมเอาสิมาสัมภาษณ์อันทั้งอัน
ได้แบบไหนได้
ภรรยาของท่านแก้วนะเป็นอะไร
มาโยนไปเลยบัดนี้ฮอดแล้ว
ความรู้สึก เย็นขึ้นบ่แล้วเลย
ดีใจ
ฮะ
ดีใจ
ดีใจบ่
โดย
อืม อัน ดีใจเลยอัน อันเสียมีหยังตอบบุญแทนคุณเพิ่น
บ่มีหยังแล้วมีแต่ อวยพรให้เพิ่นนั่นแหละ
อ๋อ
บ่มีหยังตอบแทน
<laughs> เอาถามอีหลีนี่อันเอาเอาสิลองถามเบิ่งถามออกจากใจเลยนี่ อัน เคยคิดบ่ว่าสิมีคนมาช่วยเฮาแบบนี้
บ่บ่ค่อยบ่ค่อยคิดดอกว่าสิมีคนสิมาช่วย
บ่ได้เคยคิดบ่
โดย
อืม แบบว่าอัน ตอนตอนที่ว่าเฮายังทุกข์ทุกข์อยู่หั้นนะ
โดย
ทุกข์อยู่แหละกลับมากลับมาแต่ไทยแล้ว อันคิดว่าเฮาจะไปอยู่ไส
ก็คิดอยู่นะว่าสิไปอยู่ไสน้อแต่ว่า
หลัง แม่นหลังจากตำรวจจับมาได้
โดย
อื
ก็คิด
ม
ใจนั่น
ว่า
คิดแล้วก็มาก็ก็คือว่าแหละบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาเนาะก็เลยก็ปลูกตูบอยู่
แต่ ได้ แล้วได้โอเคเลยเนาะ
ปลูกกระต๊อบน้อยๆนั่นนะ
ปลูกไอ้กระต๊อบน้อยๆก็ไปหา หาเก็บมะม่วงเก็บหมากเก็บอิหยังไปขาย
เออ
ไปขายมาซื้อข้าวกิน
เออๆๆ
โดย
ขายมาซื้อข้าวกินเนาะ
โดย
อืมๆๆๆก็บ่คิดบ่ฝันเลยสิมาเจอกันจังซี้เนาะ
โดย
เออเออบังเอิญเด้เนาะได้เจอกันมื้อนั้นเนาะ
โดย
บังเอิญได้เจอซุมเราเนาะ
บังเอิญเลยว่าไปขายมะม่วงไปเจอกันเขาบ่าวหลามาพอดีไปขี่รถไป
เออ โดยๆเนาะมื้อนั้นเป็นจั่งใดลูกไห้ยั่วๆแล้วมื้อนั้นอยากข้าวบ่
โดย
เนาะเพิ่น
เด็กน้อยเขาอยากกินข้าวเขาหิวข้าวนะ
เออ
แต่พ่อก็เก็บมะม่วงไปขาย
เอาขึ้นอีกนิดนึง
โดยๆๆๆ
ไปขายก็บ่มีคนซื้อซำนะคนน่ะ
ก็
เออแล้วไผซื้อให้
ก็ไปพ้อบ่าวหลาและซื้อ
เม็ด
ซื้อมะม่วง
เออซื้อซื้อเท่าใดนะมื้อน่ะ
ซื้อมะม่วงได้แสนหนึ่ง
อ๋อมะม่วงสามถุงพี่น้องเขียดอันถุงหนึ่งให้อันได้แสนหนึ่งพู้นใดมื้อน่ะ
โดย
อันนั้นก็เงินของแม่ตู้เด้อ
โดย
เงินแม่ตู้ซื้อให้เจ้าเด้อ
โดย
แม่ตู้ผู้ที่คุยกับเจ้าอยู่นี่แหละเด้อ
โดย
นั่นแหละจังว่าอันจักอันซุเจ้าสิเอาหยังมาตอบบุญแทนคุณเพิ่นเนาะ
โดย
เนาะโอ้สิเฮ็ดได้ได้บาดนี้
คอยเนาะ
เนาะ
เป็นตอนนี้
<laughs> สิเฮ็ดได้ได้อันสิมีหยังตอบบุญแทนคุณเพิ่นบาดนี้ฮะ
ออกมาได้ก็ได้
สิเอาหยังมาแตะ
บ่เป็นหยังพูดตึงอะไร
โดยโดยโดยเอ้าก็ก็บ่ก็บ่ก็บ่เป็นหยังเด้อ
ว่า
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ต้องการอิหยังดอกเด้อเห็นแต่ซุเจ้ามีอยู่มีกินเล็กๆน้อยๆมีความสุขในในสิ่งที่
โดย
บ่ก็คือกันว่าสิดึงน่ะนะ
เพิ่นช่วยให้ได้ เพิ่นก็ดีใจแหละเนาะ
โดย
อื
แม่สิวางออกใหม่
มๆๆๆๆเออๆๆเพิ่นก็ยังบอกมาให้ซุเจ้าอั่นให้บ่ล่าพาซุเจ้าไปตลาดเด้อนี่คลิปต่อไปเด้อเราสิได้พาซุเจ้าไปตลาดเด้อ
แม่
ซื้อส่งซื้อเสื้อให้จักหน่อยแหน่เอาจักหน่อยจั่งอันขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีกอีกทีหนึ่งเด้อ
โดย โดย
เอาให้มันแล้วงานเขาก็จะได้มอบเป็นปัจจัยให้ทางอันอ้ายแก้วแหน่พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็ให้ทางสร้างแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆจาก
โอ้เชื่อช่วยคอย
แม่ตู้
อู้ยยังแตก
จากแม่ตู้เลย
อย่าไป มันเอาไว้ใส่ตักข้าวไก่
เอาไว้ให้
อืมเอาไว้ให้เข้าไป
รอถ้วยแตกจริงนะ
ไก่
เออโอ้
ถ้วยมันแตกแต่เก่า
โอ้โทษแต่เก่าแล้วเนาะเอามันก็สิเสียงดังแหน่พี่น้องเอ้ยเอาโอเค
อาดิมันปุ้ยลูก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 
เออ เก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
ตะปูมันสิบบาทเดี๋ยวอายตีเลย
ฮะ
อ่า
เดี๋ยวอายบ่พาไปซื้อรถเด้